อันนี้สำหรับเลเวลต่อไปนะครับ เราก็จะมาเป่าด้านในนะครับ ให้ฝึกเป่าวงกลมก่อนนะครับ ยังไม่ต้องมีห่วง ให้ฝึกเป่ากลมแบบนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ โอเค เป่าด้านนอกก่อนเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมครับ ให้เปลวไฟแหลมๆโดนขอบแล้วเราก็ค่อยเลื่อนไปอย่างนี้ นี่ครับเป่าแล้วมันก็จะใสอย่างนี้ นี่จะเห็นรอยขุ่นด้านในนี่เลยนะครับเนี่ย วนไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆจี้ไปช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวจะเป่าให้ครึ่งเดียวนะครับมาไว้เทียบ โอเคอันนี้ ด้านนอกนี่เป่าแล้วนะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นถึงขอบด้านในเลยครับ ตรงที่ยังไม่เป่ามันก็จะขุ่น แล้วก็มาเป่าพอเป่าด้านนอกรอบแล้วเรามาเป่าด้านในนะครับ เหมือนเดิมครับ ให้เปลวแหลมๆโดนตรงขอบ วิธีเป่าแกนด้านในครับ เราจะ เอาหัวให้ตั้งฉากกับแกนด้านในมากที่สุดนะครับ ให้เปลวไฟแหลมๆมันโดนเต็มแกนครับ เป่าอย่างนี้ตั้งอย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนค่อยๆหมุนไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยเราค่อยๆเป่าหมุนไปอย่างนี้ ดูนะครับ พอไฟโดนแกนปุ๊บเราก็ขยับไม่ให้มันพอง ขยับหมุนไปเรื่อย นี่นะครับ เดี๋ยวเป่าครึ่งเดียวจะได้ดูความแตกต่าง อันนี้เป่าแล้วนะครับ มันจะใส นี่นอกนี่ใน ที่ยังไม่เป่ามันจะขุ่นนะครับ จะไม่ ให้ดูความแตกต่างนะครับ นี่เป่าแล้วนะครับ ตรงนี้ยังไม่เป่า เห็นไหมครับ ครึ่ง เป่าแล้วก็ไม่เป่าจะแตกต่างกันเลยนะครับ เราจี้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆลากเลื่อนไปช้าๆนะครับ พอเปลวไฟแหลมๆโดนสันแกนแล้วก็ขยับไป ขยับไฟฟู่ไป เห็นไหมครับ ข้อดีของการเป่าด้านนอก นี่นะครับ มันจะใสเห็นหมดนะครับ ตรงนี้ไม่ได้เป่าด้านนอก เป่าด้านใน มันจะใสด้านใน ด้านนอกมันก็จะไม่ใส เวลาเราเดินน้ำยา ถ้าน้ำยาเข้าแกนนะ เราจะเห็นเลยนะครับ โอเคนะครับ ลองฝึกดูนะครับ ต่อไปก็จะเป่าแบบมีห่วงนะครับ สเต็ป 3